สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Co-op Report รายการที่จะสรุปทุกประเด็นข่าวและวาระสำคัญ จากโต๊ะประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัดค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวกนกวรรณพันสวัสดิ์สำหรับรายงานผลการประชุมคณะกรรมการดำเนินการประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประเด็นสำคัญดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมระเบียบสวัสดิการเพื่อสงเคราะห์การศพสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้ทำประกันชีวิตสหกรณ์แก้ไขระเบียบว่าด้วยสวัสดิการเพื่อสงเคราะห์การศพสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้ทำประกันชีวิต พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่สหกรณ์จัดให้มีสวัสดิการเพื่อสงเคราะห์การศพสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้ทำประกันชีวิต โดยสมาชิกที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการนี้ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินสวัสดิการตามระเบียบว่าด้วยสวัสดิการเพื่อการประกันชีวิตสมาชิก หรือการทำประกันชีวิตกลุ่มแล้วแต่ได้รับการปฏิเสธจากบริษัทรับประกันด้วยเหตุหนึ่งเหตุใด หรือสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกและไม่ประสงค์ทำประกัน หรือบริษัทประกันชีวิตไม่รับประกันเนื่องจากอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี และต่อมาเสียชีวิตตามระเบียบเดิมสหกรณ์จะจ่ายเงินตามอายุการเป็นสมาชิกปีละ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งคณะกรรมการดำเนินการได้ร่วมพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบปรับลดจำนวนเงินที่จ่ายตามอายุการเป็นสมาชิกจากปีละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นปีละไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ทั้งนี้จำนวนเงินที่จ่ายทั้งหมดต้องไม่เกิน หนึ่งในห้า ของมูลค่าหุ้นที่สมาชิกมีอยู่ และไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สมาชิกสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสหกรณ์ค่ะ เรื่องที่สอง ประกาศรายชื่อผู้แทนสมาชิกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่สหกรณ์ได้ประกาศคัดเลือกผู้แทนสมาชิกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้เสนอชื่อระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัดนี้สิ้นสุดระยะเวลาการเสนอชื่อแล้ว สหกรณ์จึงขอประกาศรายชื่อผู้แทนสมาชิกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม ท่านดังนี้ หนึ่ง นางสาวจุติพรศรีสวัสดิ์ กลุ่มสมาชิกจังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง นางยุวดีเขื่อนสาร กลุ่มสมาชิกจังหวัดตราด สาม นางกมลลักษณ์แดงสนอกลุ่มสมาชิกจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยทั้งสามท่านเป็นผู้มีคุณสมบัติตามที่สหกรณ์ประกาศคือ เป็นผู้ประสานงานให้ข้อมูลข่าวสารระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์ เป็นผู้อุทิศตนและเสียสละในการทำหน้าที่ผู้แทนสมาชิก เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีมนุษยสัมพันธ์ ทั้งนี้สหกรณ์จะมอบรางวัลเป็นโล่เชิดชูเกียรติและเสื้อสูทแจ็คเก็ตให้กับผู้แทนสมาชิกดีเด่น ซึ่งจะมอบรางวัลในวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องที่สาม การลดส่งค่าหุ้นรายเดือนสำหรับสมาชิกที่มีหนี้เงินกู้สามัญมากกว่ามูลค่าหุ้น มติเห็นชอบลดส่งค่าหุ้นรายเดือนขั้นต่ำ หนึ่งพันสองร้อย บาท คณะกรรมการดำเนินการได้มีมติเห็นชอบให้สมาชิกสามารถส่งค่าหุ้นขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ หุ้น หรือเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิกให้มีสภาพคล่องยิ่งขึ้น เมื่อสมาชิกได้กู้เงินสามัญกับสหกรณ์และระดมหุ้นเกินกว่าร้อยละสิบห้าของจำนวนเงินกู้แล้ว สามารถลดการถือหุ้นรายเดือนได้ ทั้งนี้การลดการถือหุ้นรายเดือนดังกล่าวกระทำได้คราวละไม่เกินสองปี หากสมาชิกท่านใดมีความประสงค์ลดการถือหุ้นรายเดือน ให้สมาชิกแจ้งความประสงค์เป็นหนังสือต่อคณะกรรมการดำเนินการ เพื่อพิจารณาการลดหุ้นดังกล่าว ทั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสมาชิกที่มีความประสงค์ลดการถือหุ้นรายเดือน ให้สมาชิกดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำขอลดการชำระค่าหุ้นรายเดือนสำหรับสมาชิกกรณีมีหุ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสิบห้าของจำนวนเงินกู้ ได้ที่เว็บไซต์สหกรณ์ข้อ หกจุดสี่ และสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสหกรณ์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสรุปประเด็นข่าวและวาระสำคัญจากโต๊ะประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัดค่ะ ในครั้งหน้านะคะจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวใดให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทราบ ติดตามกันได้ที่เว็บไซต์สหกรณ์ ไลน์ Official Instagram Facebook รวมทั้งรายการ Focus News และรายการ Co-op Report ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ของพวกเรา